อ๋อบานไม่รู้โรยเนาะ ดอกหัวโล้นดอกหัวโล้น <laughs> บานไม่หัวโรยพี่น้อง บานไม่รู้โรยพี่น้อง ครับ ครับผมดูดาวบานไม่รู้โรยครับผม ดอกหัวโล้น อันนี้ดอกกล้วยไม้ครับนี่ดอกกล้วยไม้ สวัสดีครับ Tanpria มาแล้ววันนี้พาเพื่อนๆนั้นมาดูตลาดดอกไม้นะครับ มาเดินซื้อดอกไม้ที่ตลาดสี่มุมเมืองครับ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อดอกไม้กันเลยครับ ไปกันเลย ตลาดดอกไม้ตลาดสี่มุมเมืองนะครับนี่ครับผม เขาได้ปรับพื้นที่ใหม่โอ้กว้างเลยครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นที่ลานจอดโอ้เยอะแยะมากมายพี่น้องนี่คือ จอดฟรีครับโอ้โห นะครับ ไม่เห็นมีการเก็บนะครับจอดฟรีสบายว่ะตรงนี้ตลาดดอกไม้พี่น้อง นะครับ ไม่เห็นคนเก็บตังค์นะครับนี่ที่จอดรถยนต์นะครับครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู โซนดอกไม้ประดับพี่น้อง ฝั่งนี้ดาวเรืองดาวเรืองครับ ดาวเรืองเฮ้ยชุดใหญ่ฝั่งนู้นชุดใหญ่ไอ้ดอกเล็ก อ๋อ ขายดาวเรืองฝั่งนี้ไอ้ดาวฝั่งนี้สวยอยู่ ดอกดาวเรืองกับ ดาวเรืองคู่กับนี่ก็มีพี่น้องนี่15 บาท เดี๋ยวหาดาวเรืองเป็นถุงดีกว่า นี่ถุงน้อยดาวเรือง จะดาวเรืองมะลิ มะลิมะลิ มะลิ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 มาเป็นถุง เราจะหามะลิพี่น้อง นี่ดอกไม้บูชาพี่น้องมีเป็นเข่งเลยพี่น้องฮะสวยไหมครับ วันนี้วันพระนะครับ สวยมากเลยนะครับ สวยเลยทีเดียว ครับ นี่ยังไม่มัดนะครับมาเป็นนี่เลยพี่น้อง ครับเขามัดเป็นสวยงามมากเลยนะครับเห็นไหมครับ สวยงามมากเลย ผมจะเอามะลินะครับ ดาวเรืองถุงหนึ่งครับ เอาขายเป็นชุดวะชุดละ140วะ
มีหลายราคา มี 80 บาทมีโต๊ะ80
อ๋อเหรอ อ๋อบนโต๊ะ80เนาะ
ถ้าเอามาเรียอะไรอ่ะ
ดอกมะลิครับถุง
นี่
ครับ
เหรอ
ใช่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  ถุงเท่าไหร่นะฮะ ขายเป็นลิตรนะ
ขายไปลิตรละ150เอาเท่าไหร่อ่ะครับ
เอาเหรอ เอาสักลิตรหนึ่งครับผม
อ๋อลิตรนึงก็เยอะอยู่นะ
ครับผมลิตรหนึ่งลิตรหนึ่ง
เอาลิตรเลยนะ
ลิตรหนึ่ง150อ๋อเยอะเหมือนกันนะ
ไม่ได้ลิตรนึง6 ขีด
อ๋อเอาใช่ใช่อันนี้เอาไปโอเคครับ
เอาลิตรนึง6 ขีดนะ
ครับครับลิตรหนึ่ง6 ขีด ก็ไปแบ่งออกเนาะแบ่งออก นี่สวยงามสวยเลยสดๆเลยเนี่ยพอดีเลย ไม่บานไม่บานก็เลือกประมาณนี้เนาะ เอาไปร้อยดอกไม้ขาย ชุดหนึ่งแต่จะเอาดาวเรืองชุดหนึ่งประมาณนี้
เอาดาวเท่าไหร่
ครับ
ร้านดอกไม้ขายไปร้อยเป็นร้อยโบอะไรอ่ะ ถ้าไปร้อยโบกลางเอาดาว60 บาท ที่8
เหรอ
ดาวนี้ดาวมันแพง60 บาทนะแห้ง
เหรอ
แต่ถ้า80 บาทเนี้ยก็แห้ง
อ๋อแล้วมันจะเล็กหน่อยนะ ดาวก็น่าจะ2 ถุงแล้วเนาะมันเป็นขาย
เอาเบอร์ไหนเบอร์80หรือเบอร์60
อ๋อใหญ่นิดนึงอ่ะนิดนึง
80 บาทนะ
ครับครับครับ
เอามาร้อยเป็นไรครับ80 บาทอะ
อ๋อนี่ลิตรหนึ่งได้เยอะเหมือนกันนะครับ นี่คือดอกมะลินะครับ อ๋อลิตรหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะ6 ขีด
เขาก็อัดน้ำแข็งไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ อัดน้ำแข็งไว้เพื่อไม่ให้ดอกมันบานนะครับเราก็จะไปหา
ใส่น้ำแข็งใช่ไหม
ครับผม เราก็เอาไซส์เล็กหน่อยนึงเพราะว่ากลัวไม่พอผมว่านะเอาไซส์เล็กเล็กลงมานิดนึง ดาว
เอาใบเตยสองมัด
อันนี้ดอกกล้วยไม้ครับนี่ดอกกล้วยไม้ ครับ
สร้อยมีไหม สร้อยหมดเลย พี่แป๊บนึงนะ สร้อยหมดเหรอ
ครับ
นี่80
เอาดาวครับ
นี่ไม่ใช่นะอันนี้นี่ละไอ้นี่โลละ150
อันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะ
วันลง
อ๋อบานไม่รู้โรยเนาะ ดอกหัวโล้นดอกหัวโล้น
ได้2 วันไปแล้ว
บานไม่หัวโรยพี่น้อง บานไม่รู้โรยพี่น้อง
สแกน100 บาทนะ สแกน100 บาทครับพี่ดูดาวนะ
ครับ ครับผมดูดาวบานไม่รู้โรยครับผม ดอกหัวโล้น
เนี่
อ๋อ
ยสองถุงเนี่ย80 บาท
ครับผม
เอานะ
ครับครับสองใช่สองถุงนะครับ
เอาเท่าไหร่ สองถุงเอาสองถุงนะครับ100 ดอกนะ100 ดอกเนี่ย80 บาท
ครับครับครับ
พอไหม
พอ
พอนะ ครับ
รวมเป็นเท่าไหร่พี่
80เนื้อ150 230
ครับผม ตอนนี้ครับ
230มันได้อยู่นู่นนะ
ครับผม230ได้มะลิ1 ลิตรครับผม อัดใส่น้ำแข็งมาอย่างดี ครับผม
ไป รวม
70
นี่นะ
ครับผม
เพิ่มอะไรไหม
70ผมเอาดาวอีกซะเอาดาวดีกว่าเอาดาว80 บาท
อีก100อ่ะ
ครับผมนี่ดาว มันชุดละ80ใช่ไหม
นี่แห้งเนี่ย
ครับ ดาว80 บาทเนาะ
ครับ
เอามาชุดนึง
นี่
ครับผม
อ่ะถุงนะ
ครับ ใส่รวมกันใส่รวมกัน เดี๋ยววางบนเลยเนาะ80 บาท โอเคครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเที่ยว เดี๋ยวหาว่าซื้อไปไม่พออีก
ครับผม
ไปเอาเผื่อไว้ นะครับ ซื้อมาให้เขานะครับเนี่ยซื้อดอกไม้ให้เขา ครับเราก็ซื้อไม่เป็นหรอกเขาก็จะอาบน้ำแข็งไว้นะครับ ตรงนี้ นี่ที่เขาร้อยไว้พี่น้อง ชุดใหญ่40 บาทเล็กเป็นพวงนะครับ เป็นพวงนะครับ โดยการใช้ ดอกรักปลอมนะครับตัวนั้นนะ ดอกรักปลอมมันก็จะไม่ค่อยสดเท่าไหร่ ก็สีสวยตลอดกาลดอกรักสดนะครับ นี่คือบรรยากาศตลาดสีเมืองครับมาซื้อดอก ดาวเรืองแล้วก็ดอกมะลิให้เขานะครับเพื่อที่จะไปร้อยวันพระนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับอยู่ที่ตลาดสีมุมเมืองครับผมตลาดดอกไม้ ก็ปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะครับก็สถานที่กว้างขวางกันเลยทีเดียว นะครับผมนี่คือบรรยากาศตลาดสีมุมเมืองครับ Tanpria มาซื้อดอกไม้ ดอกดาวเรืองแล้วก็ ดอกมะลิเขาเรียกว่าดาวสั้นๆเรียกว่าดาว นะครับ แล้วก็มะลินะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ